ชายแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์บอนทีเด็ดเก้าเก้าครับ
เป็นไงบ้าง น้ำหนักพิกัดมี
ก็ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยครับ
ไฟต์นี้ชกน้ำหนักพิกัด
ร้อยสี่สิบปอนด์ครับไฟต์นี้
ร้อยสี่สิบปอนด์
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมา
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยเจอมันหนึ่งครั้งสองปีก่อนไหมสองปีที่แล้วผลงานไฟต์นั้นเป็นไงน้อง
เมื่อ สองปีที่แล้ว ก็ชนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกเข้ามา
ไฟต์นั้นเราอาวุธไหนเลยที่ปิดบัญชีเขาครับ
เอ่อใช้หมัดครับ
ใช้หมัดปิดบัญชีเขา
ครับผม
ถ้าสถานการณ์เป็นรองเลยไหมไฟต์นั้น
ใช่ครับสถานการณ์เป็นรอง
แล้วก็ ชกที่ไหนนั้น ไฟต์นั้นน้อง
ไฟต์นั้นชกที่ปัตตานีครับ
ไฟต์นั้นที่ปัตตานีชกที่ใต้เหมือนกัน
ครับผมครับ
น้ำหนักพิกัดไฟต์นั้นเป็นไง
ไฟต์นั้นน่าจะต่อยร้อยสามสิบหกปอนด์
ร้อยสามสิบหกปอนด์วันนี้ขึ้นมาขยับขึ้นมาสี่ปอนด์
ครับ ครับ
เตรียมตัวการฟิตซ้อมประมาณกี่วันน้องๆไฟต์นี้
ก็เตรียมตัวมาก็สามอาทิตย์อยู่ครับ
สามอาทิตย์ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็ที่เขาเก้าเหมือนเดิมครับ
ที่เด็กเก้าสิบเก้าใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ก็มีพวกอีทียอดเหล็กเพชรละมูลเล็กเพชรเมืองศรีเยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะเยอะแยะเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ครับผม
ความมั่นใจแล้วไฟต์นี้ครับคิดว่าจะมาย้ำแค้นเขาได้อีกครั้งไหม
ก็ ก็มั่นใจครับ ก็วันนี้จะมาย้ำแค้นอีกครั้งครับ
แล้วอาวุธไหนเลยที่เราเจอกันมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยอาวุธไหนเลยที่เขาสร้างความน่ากลัวให้เรามากที่สุดครับ
เขาตัวใหญ่แน่นอนครับเข่า
ลูกลูกใหญ่ลูกยาวเข่า
ครับเข่า
วันนี้เราก็
เราก็มวยเข่าแต่ว่าเราเสียเปรียบรูปรูปร่างครับ
จะเป็นรูปร่างแต่วันนี้เราก็มั่นใจในในร่างกายสภาพร่างกายการเตรียมตัวของเรานะคิดว่าจะมาย้ำแค้นได้อีกครั้ง
ครับผม ครับผม ครับ
ซุปเปอร์บอนเป็นคนจากจังหวัด
น้องบัวลำพูครับ
อายุเท่าไหร่น้องปีนี้
ปีนี้ยี่สิบเจ็ดปีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่น้อง
หกสิบแปดกิโลครับ
หกสิบแปดสูง
สูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
โอเคครับน้องพูดอะไรกับแฟนคลับทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์วันนี้หน่อยน้อง
ครับ วันนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย ชาวภาคใต้ครับ แล้วก็ทั่วประเทศไทยครับ ช่วยฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมสู้บอลทีเด็ดเก้าจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
เดี๋ยวน้องขอให้โชคดีครับค่ำคืนนี้ครับผม
ขอบคุณครับ ครับผม
โอเคครับ ครับ น้องชายแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมรังเขาวสังอภัยครับ
ไฟต์นี้น้ำหนักพิกัดเป็นไงบ้างน้องเมื่อกี้สอบ
ก็มาคานิดหน่อยครับ
ขาดนิดหน่อย
ครับ
ไฟต์นี้ต่อร้อย
สี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
สบายสบายๆนะ
ก็ไม่สบาย
ไม่สบายทำประมาณกี่โลน้องไฟต์นี้
แปดโลครับ
แปดโลโอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรนะแล้วทำไมถึงมาขาดวันนี้ หรือว่า
ก็
เผื่อไว้ด้วยนะ
เผื่อด้วยครับ
อืมวันนี้เจอกับทางด้าน
โชว์บอลครับ
ซุปเปอร์บอนทีเด็ดเก้าสิบเก้าในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไงผลงานวันนั้นครับ
ผัดแพ้นอกเข้ามาครับ
แพ้วันวันนั้นนี่เกมมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เกมเป็นต่อเยอะแล้ว
เป็นต่อเยอะ
ใช่แต่ว่าเดินหมัดก็
โดนหมัดช่วงช่วงยกไหนน้อง
ว่ายกสี่
ยกสี่
ใช่
เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งก็ชั้นเชิงก็น่าจะรู้เป็นอย่างดี เขาเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
ใช่ครับ เขาเขามีหมัดเนี่ย
มีเข่ามีหมัด
ใช่
แล้วอาวุธไหนเลยที่น่าจะสร้างความกังวลหนักใจให้เรามากที่สุดครับ
น่าจะหมัดมากกว่า
น่าจะหมัด
ใช่
เข่าแล้วก็
ก็ก็ซูซีอะ
สูสีนะสูสี แล้ววันนี้เราเตรียมอะไรมาสู้กับซุปเปอร์บอนครับ
ก็ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ครับ
มีอะไรมาเป็นทีเด็ดไหมวันนี้
ก็มีหมัดมีศอกเนี่ย
มีหมัดมีศอก
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ก็ยินดีครับ
เพชรยินดีประมาณกี่วันได้น้อง
ประมาณสองอาทิตย์อะ
สองอาทิตย์
ครับ
ความมั่นใจเราไฟต์นี้เป็นไงบ้าง
ก็เต็มร้อยครับ
คิดว่าเราจะมาล้างอายได้ไหมวันนี้
ก็มารักษาให้ได้
เหมือนชกในบ้านด้วยวันนี้
ใช่ครับ
กองเชียร์มากันเยอะไหมวันนี้น้อง
ก็ให้เรามาเยอะครับ
มาเยอะ
ใช่
อ่ะ หรั่งขาว อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์หรั่งขาววันนี้นะครับผม
ก็ขอฝาก FC ทุกคนครับ ก็ช่วยเชียร์ด้วยเป็นกำลังใจด้วยครับที่หาดใหญ่ครับระหว่างก็มาดูได้นะครับรายการฟรีครับ
ที่ไหนน้องพูดพูดได้
ที่
ที่หาดใหญ่โรงโรงแรม
สงขลาครับ รู้เลย
โรงแรมแกน
อะไรวะลากูน่าแกน
เราก็หน้าแกน
ดูหน้าเกมครับ
ถ้าใครอยู่เรือนเคียงก็มาติดตามหลังขาวได้ หลังขาวปีนี้อายุเท่าไหร่น้อง
ยี่ห้า
ยี่ห้าปีจากสงขลานะน้อง
ครับผม
โอเค น้องขอให้โชคดีสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมครับผม
ครับ